เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับผมมาตามเสียโบ้ครับเสียโบ้
นี่นี่นี่วัวราคาแสนครับ
อันนี้มัน อุ้ย
ราคาแสนนี่โอเค
อุ้ยนี่มันพ่อพันธุ์เลยนะนี่
ครับพ่อพันธุ์ หมดประจำการ
ปลดประจำการ
ครับผม
เดี๋ยวผมให้ดูแบรนด์นะครับผม นี่ เป็นแบรนด์ของ วาย แซด เลยนะ โอ้โห อันนี้เขาเอามาเปิดในตลาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับสวัสดีครับผม
คุณครูแนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมอาจารย์สุเทพครับจากอาหารสุเทพฟาร์มอาหารสัตว์ครับ
ครับผม
ซึ่งอยู่ที่อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมาครับผม
ครับ เอฟ ซี ถามหาเยอะมากเลยจากคลิปที่แล้วนะครับผม
ครับผม
อ่าคลิปนี้อยากมาดูอาหารอีกสักทีหนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้าที่ให้บริการครับผม
ในนี้มีอะไรบ้างครับ
และก็รับบริการ อาหารของผมเนี่ยมันจะมีอยู่สามสูตรนะครับ
ครับผม
สูตรแรกก็คืออาหาร สิบหกเปอร์เซ็นต์
สิบหกเปอร์เซ็นต์
น้ำหนักสุทธิสามสิบกิโล
ครับ
นะครับสูตรที่สองก็คืออาหาร สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักสุทธิแบ่งเป็นสองประเภทก็คือ ถุงยี่สิบห้ากิโลกับถุงสามสิบกิโล
ครับผม
ครับและอันที่สามก็คืออาหาร ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
น้ำหนักสุทธิสามสิบกิโลนะครับทีนี้ในเนื้อของอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาหาร สิบหก
ครับผม
หรือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ เราจะเน้นเรื่อง ส่วนผสมที่ มีส่วนประกอบที่เป็น อาหารที่เขาเรียกว่าเป็น อินทรีย์วัตถุดิบอินทรีย์ตามธรรมชาติ
ครับ
ไม่มีสารเร่งเนื้อแดงไม่มียูเรียเป็นส่วนประกอบของอาหาร
ครับผม
ในนี้ก็จะมีพืชตระกูลถั่ว ได้แก่ถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วแก่ถั่วแดงถั่วดำครับ แล้วก็จะมีทานตะวันมีงา มีข้าวโพดนะครับแล้วก็มีข้าวฟ่างแดงข้าวฟ่างขาว
ครับผม
แล้วก็มีมิลเลตนะครับแล้วมีกากปาล์ม
อืม
นะครับแล้วก็จะมี พวกเกลือเกลือไนเตรตซึ่งเป็นเกลือ ที่หาได้ในภาคอีสานเราซึ่งเขาเรียกว่าเกลือสินเธาว์เนาะ
ครับผม
แล้วก็จะมีพวกแร่ธาตุอาหารสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุที่เขาขายตามท้องตลาดหรือว่าแร่ธาตุที่เราจะพอที่จะหาได้มาเป็นส่วนประกอบซึ่งรวมทั้งหมด สุทธิเลยก็คือสิบเจ็ดอย่าง
สิบเจ็ดอย่างนะครับผม
สิบเจ็ดอย่าง
บอกทุกอย่างนะครับผมอ่าคุณครูนะครับไม่มีกั๊กจริงๆ
สิบเจ็ดอย่าง ครับ
ไม่มีกั๊กเลยต้องบอกอย่างนี้แต่อาหารสวยมากอันนี้คือ เอฟ ซี ชมมาหลายคนเลยว่าอาหารสวยจริง
ครับ ครับ
เปิดมาเนี่ยน่าซื้อมากเลย
ครับครับและสำคัญที่สุดก็คือ ราคามันจะมันจะสัมพันธ์กับราคาท้องตลาด
ครับผม
คือหมายความว่าคำว่าสัมพันธ์กับท้องตลาดก็คือ ราคาวัวควายตอนนี้มันราคามันลง
อืม
ราคาถูกมากอันนี้เราต้องเห็นใจเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายทั้งหลายเลย
ครับผม
เราก็เลยทำอาหารตรงนี้ให้มันเข้ากับบรรยากาศให้มันสมดุลกับภาวะของตลาดคือราคาของเราเนี่ยอย่างเช่นอาหารที่หกเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับผม
ครับเราขายถุงหนึ่งแค่สองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ครับอาหารที่แปดเปอร์เซ็นต์ถุงใหญ่สามสิบกิโลเราขายแค่สามร้อย
สามร้อยนะครับผม
อาหารสิบแปดเปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้ากิโลเราขายแค่สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับแล้วก็อาหารยี่สิบเปอร์เซ็นต์เราก็ขายแค่สามร้อยสี่สิบบาท
ครับผมอ่า
น้ำหนักสุทธิสามสิบกิโลเหมือนกัน
ครับ
ครับเพราะนั้น พี่น้องเกษตรกรชาววัวเนี่ยสามารถหาซื้อได
ครับ
ตามท้องตลาดนัดทั่วไปในภาคอีสาน
อ่า
หรือว่าพอซื้อเสร็จ ก็จะมีในห้อยก็ดีในห้างก็ดีที่มีปริมาณเนื้อปริมาณวัวเยอะที่จะนำเข้าเข้าไปในฟาร์มหรือจะส่งต่อ
ครับ
ก็ซื้อจากที่ตลาดนัดเสร็จแล้วบอกที่อยู่บอกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดเราก็สามารถบริการส่งถึงที่หัวบันไดบ้านได้เลย
นี่
โดยไม่คิดค่าบรรทุกเราส่งฟรี
อ่าครับผม
ครับเพื่อ เพื่อบริการให้ท่านได้ลดต้นทุนต่างๆเท่าที่จะทำได้
ครับผมโอ้โหช่วยเกษตรกรด้วย
ครับ
เดี๋ยวเบอร์โทรของคุณครูเลยผมจะขึ้นในจอนะครับผม
ครับตอนนี้ก็ที่ตลาดนัดบางตลาดก็มีตัวแทนจำหน่าย
ครับ
มาช่วย รับบริการการจำหน่ายอาหารสัตว์ที่ตามตลาดนัดต่างๆเท่าที่จะทำได้
อืม
หรือว่าพี่น้องเกษตรกรชาววัวไม่ว่าจะเป็นในห้อยหรือในห้าง ถ้าใช้บริการของอาหารสัตว์ของมุเทศฟาร์มแล้วว่ามันดีเนาะ
ครับผม
พูดไปก็ไม่รู้หรอกต้องเอาไปลองใช้ดูครับ
โอเคครับผม
ผม
เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรของคุณครูไว้นะครับผม
ครับผม
อ่าสนใจก็โทรมาสอบถามคุณครูได้เลย
ครับผมโอเคนะครับเนาะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวผมให้ดูวัวชาโลเล่ตัวนี้นะครับ โอ้โหตัวเมียนะครับผมสวยมากเลย ลำตัวยาวมาก ปิดไปที่สองหมื่นหกครับผมตัวนี้ โอ้แต่สวยจริงสวยจริง
เออมืออาชโมลหมื่นสี่พันห้านู้นทะเบียนไว้
นี่ อ่าสวยไหมครับผมสวัสดีครับพี่
ครับผม
อยู่กับพี่ฝนนะครับผมอ่าสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์มช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมอยู่ตลาดบ้านสวายนะครับตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เปิดทุกวันจันทร์นะครับผม วันนี้ก็วัวเข้าประมาณพันแปดร้อยตัวนะครับอ่าตลาดแชร์มากเลยวันนี้
เฉะมากเลยวัว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอ่า
วัวน่าน่าจะน้อยลงเพราะว่าราคาตามตามบ้านมัน ขายไม่ได้ไง
ครับ
อืม
ราคาตามบ้านขายไม่ได้ยังไงครับพี่
ขายขายไม่ได้คือว่า เพราะว่าถูก
ครับ
แต่ว่า คือว่าถูกนี่ ส่วนมากคนไม่ค่อยจำเป็น
ครับผม
ถ้าคนจำเป็นใช้เงินก็ขายเหมือนเดิม
ยังไงก็ขาย
ยังไงก็ขาย
ครับผม
ครับเพราะว่าช่วงนี้อาจจะหมดพวก ไอ้ลูกเปิดเทอม
ครับ อันนี้ถ้าบอกตรงๆว่าในวงการของนายฮ้อยนะนี่คือนายฮ้อยน้ำดีเลยครับผมคนหนึ่งนี่มีทัศนคติที่ดีนะครับผมอ่า
ช่วงนี้เพราะเพราะว่า เปิดเทอมเสร็จแล้วเพราะว่าบางทีก็ใช้หนี้นู่นนั่นหมดแล้วไงเลยราคามันเลยตึง
ครับ อืมครับผม
แต่วัวอ้วนๆก็ยังพอได้ขาย
ครับวันนี้พี่เอามาเยอะไหม
วันนี้เอามาสิบหกตัว
โอ้โหสิบหกตัว
ครับ
เหลือกี่ตัวครับพี่
เหลือสามสี่ตัวนี่
โอ้โหเหลือสามสี่ตัวผมขอถามสักตัวได้ไหม
แม่นี่ก็ร้องร้องหมื่นหมื่นห้าร้อยเอง
แม่ลูก เขาให้เท่าไหร่ครับ
ให้เก้าพัน
โอ้ แม่ลูกนะครับผมร้องหมื่นห้าร้อยให้เก้าพันนะครับ มีตัวไหนนะครับ
ตัวนี้ก็ขายแล้ว
ตัวนี้ปิดไปแล้ว ตัวนี้ปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ปิด แปดพัน
หมื่นแปดพันต้องแจ้งอย่างนี้ว่าวัวอาจจะดูเหมือนเล็กเพราะว่าผมยืนอยู่ข้างบนนะครับผมยืนอยู่บนเนินนะครับอ่า ปิดไปแล้วที่หมื่น แปดพัน ตัวขาวด้วยไหม
ไม่ไม่ใช่
ตัวขาวไม่ใช่ อีกสักตัวครับพี่
แต่ตัวหนึ่งก็ เหมือนตัวนี้ก็ขายไปแล้วสามตัวอยู่บนรถกับตัวนั้น
บนรถกับตัวนู้น
ตัวนี้
ตัวแม่ขาวนะครับ
สองสองหมื่นกว่าตัวละเจ็ดพันกว่ามั้ง
ตัวละเท่าไหร่นะ
เจ็ดพัน
ตกตัวละเจ็ดพันอ่าตกตัวละเจ็ดพันครับผมแม่ขาวนะครับ พอดีผมเห็นคนเวียดนามนะครับ
เป็นไทยเหมือนกันเหรอไทยอะไร
นี่นี่นี่ คนเวียด
ต้มอะไรเนาะใช่ไหม
สวัสดีครับป๋า
ก็เป็นไทย
นี่
อ่า
อันนี้มาด้วยกันบ่ นี่ฮัลโหลฮัลโหลเอากี่ตัวครับฮัลโหล
ได้ได้ยักตัวแล้ว
สามสามสิบสาม
สามสิบสาม
โอ้พูดไทยไม่ได้นี่พูดไทยมาด้วยกันนี่
นี่
สัมภาษณ์สัมภาษณ์เจ้านี้ได้
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมาด้วยกัน
มามาด้วยกัน
เสียมาเอากี่ตัวครับเสีย
สามสิบสามตัว
สามสิบสามตัวอันนี้ครับผม
บอกบอกบอกเขาสิว่ามาในเครือข่ายของกฤษดาฟาร์ม
อ๋อ
สดามฟาร์ม
เอ่อมาในเครือข่ายของกฤษดาฟาร์ม
ครับผม
กฤษดาฟาร์มพามาซื้อ
เออ
ครับใช่ลูกพี่ผมเองนั่นแหละนั่น
อ๋อ ครับผม
อันนั้นคือหัวขบวนผมที่ว่าส่งวัวออกจีนออกเวียดเจ้านี่แหละกฤษดาฟาร์มนี่แหละอันนี้คือเครือข่ายเขา
อ๋อ ครับ ครับ
วันนี้พามาซื้อวัวอยู่ที่วัวอ้วนอยู่ที่สุรินทร์อำเภอปราสาทนะ
อ๋อครับ
เสร็จเสร็จแล้วคืนนี้ก็เลยนอนอยู่ที่นี่
ครับผม
ก็เลยมาซื้อวัวโครงที่นี่ด้วยเพราะว่าต้องการเท่าไหร่สิบพ่วงเหรอ
อ๋อ สิบพ่วง
สิบสิบพ่วงอ่ะ
สิบพ่วงนี่กี่ตัวครับ
โอ้หลายตัวครับ
อ่า
<laughs> บางบางพ่วงก็ถ้าถ้าเป็นวัวโครงก็พ่วงหนึ่งก็สี่สิบตัวห้าสิบตัวครับ
ครับนี่อยู่กับเสถียรฟาร์มครับ
เป็นเครือข่ายของกฤษดาฟาร์ม
ครับผม
ครับ
กฤษดาฟาร์มในลูกขายเขาเยอะไหมครับ
เยอะครับเยอะเยอะ
ประมาณกี่ร้อยคนได้
โอ้ภาคอีสานเราใช่หมดครับ
โอ้โห
สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลยโส กาฬสินธุ์ใช่หมดเลย
โอ้โหไม่ธรรมดาครับ
เครือข่ายพวกนี้ทั้งนั้นเลยครับ แต่ตอนนี้เขาจะให้ลูกให้ให้ให้พวกนี้เดินเดินซื้อเองคราวนี้
ครับ
เขาเขาพอแล้วเขาอยู่พักผ่อนเขาเหนื่อย
อ๋อครับ
ปล่อยให้ลูกน้องเดินซื้อเองตามตามใจเขา
อืม ครับผม
เป็นอย่างนั้น
การที่จะเข้ากลุ่มกฤษดาฟาร์มต้องทำยังไง
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเข้ากลุ่มนะครับเราเลี้ยงวัวอ้วนเราก็ขายกับเขาได้เลยก็ติดต่อเขาก็ขายได้เลย
อ๋อ
อย่างสมมติว่าอย่างอย่างพวกเราเราเนี่ยเลี้ยงอยู่ที่บ้านเราเนี่ยมันอ้วน ก็ติดต่อมาหาผมก็ได้ติดต่อกฤษดาฟาร์มก็ได้
ครับผม
ให้เวียดมาซื้อ
อ๋อ
ซื้อช่างกิโล
เอาวัวสายพันธุ์ไหนครับ
วัวซาโลเล่อย่างเดียวครับ
ชาโลเล่นะครับผม
ครับซาโลเล่อย่างเดียว
นี่อ่ะผมถามเสถียรฟาร์มนี้นอกจากเป็นคนที่ซื้อชาโลเล่แล้วผมถามเลยว่าวัวชาโลเล่กับบราห์มันเนี่ยในตลาดไหนกว้างกว่ากันนะถามงี้เลย
แต่ถ้าถ้าส่งออกถ้าส่งออกตอนนี้มันจะเป็นซาโลเล่นะครับ
นี่
ครับถ้าส่งออกเป็นซาโลเล่ตอนนี้นะ
ครับผม
คนจะได้เขาจะได้ยมเยอะ
เพราะอะไรถึงชาโลเล่ถึงส่งออกมากกว่าบราห์มัน
เพราะว่ามันกินแล้วมันอ้วนเร็วครับ
อ๋อ
ทำเนื้อพวกเนื้อไขมันแทรก
ครับผม
ครับเป็นไขมันแทรกเป็นเนื้อพวกพรีเมียมได้
นี่
กินกินน้อยอ้วนเร็ว
กินน้อยอ้วนเร็ว
ครับแต่ว่าเป็นมามันกินเยอะอ้วนช้า
ครับ
กินน้อยนอนเยอะอ้วนช้า
อ๋อ
แล้วก็เขาไม่ค่อยชอบกันเพราะว่ามันอ้วนช้าครับ
ครับผม
มันจะเป็นอย่างนั้น
ราคาต่างกันสมมติว่าวัวเท่ากันเลย
ต่างกันเยอะครับ
นี่
ครับต่างกันเยอะถ้าสมมติว่าวัวเท่ากันจะต่างกันอยู่ประมาณห้าพันถึงเจ็ดพันนะครับ
ห้าพันถึงเจ็ดพันเลย
ใช่ครับ
เนื้อหรือเปล่าหรือว่าเพราะอะไร
เพราะเพราะเนื้อนั่นแหละครับเพราะเนื้อนั่นแหละ
อ่านี่ครับผม
ว่าเนื้อ
อันนี้คือคุยตรงๆครับคนที่เลี้ยงสายบามันก็ต้องรับไม่ได้ด้วย
ใช่ครับต้องรับไม่ได้
อ่า ครับผมเพราะตลาดมันเป็นแบบนี้
อย่างวัวอย่างวัวบราห์มันเราเวลาอ้วนแล้วก็ขายกิโลก็ถูกกว่าวัวเล่อยู่แล้ว
ครับผม
ใช่มันจะเป็นอย่างนั้นครับวัวเล่เวลาซื้อก็ซื้อแพง
อืมนี่ครับผม ครับ
เวลาอ้วนแล้วก็เราก็ขายแพงกว่า
ครับผม
มันจะเป็นอย่างนั้นครับ
นี่เสถียรฟาร์มฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
ครับ ครับถ้า อยากจะได้วัวเลี้ยงวัวขุนก็โทรไปได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เสถียรฟาร์มโคขุนครับอำเภอหนองเกี้ยนศรีเกษครับ
ครับผมอันนี้คือรับอบรมด้วยไหมผมถามอย่างนี้เลยวิชาเยอะเหลือเกิน
ไม่ไม่ได้รับอบรมนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะไปไปไปที่บ้านผมครับที่ไปที่ฟาร์มผมเลยครับ
ครับผม ไปที่ฟาร์มเลยไปถามที่ฟาร์มเลย
ใช่ครับเขาเขาก็เชิญผมไปบ่อยเหมือนกัน
อ๋อ
แต่เมื่อเมื่อหลายปีก่อนที่นี่เขาเคยเชิญผมมาเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ
เรื่องโคโคเนื้อที่นี่ครับ
มาคุยที่นี่เลย
ใช่ครับที่นายกตลาดรามเรานี่แหละครับเมื่อหลายปีก่อนครับ
ครับ
เพราะว่าตลาดพวกเรานี่แต่ก่อนเขาจะส่งเสริมเกษตรกรเราเลี้ยงวัว
อ๋อนี่ ครับ
เลี้ยงวัวเลี้ยงวัวบราห์มันเลี้ยงวัวเล่เขาตลาดรามเราเขาส่งเสริมอยู่แล้วครับ
ครับผม
อย่างแถวแถวบ้านเราแต่ก่อนนี่ถ้าใครจะ ผสมวัวหมายถึงว่าวัวตัวเมียขึ้นถ้าจะผสมเขาก็ผสมเล่ให้ฟรีเลย แต่ก่อนท่านนายกท่านจะประกาศบอกประจำครับ
โอ้ อันนี้กี่ปีแล้วผสมไม่ฟรีเนี่ย
ตอนนั้นผมจำได้ว่าน่าจะสามสี่ปีแล้วก่อนโควิดจะเข้ามานะครับ
เป็นการสนับสนุนใช่ไหม
ครับใช่เป็นการสนับสนุนครับแต่ก่อนจะเป็นโครงการของทางท่านนายกรามเรานี่แหละครับ
โอ้โหนี่ครับผม ครับ
กับทางพี่หงาเขานี่แหละเขาจะส่งเสริม
ผมถามเลยว่าตอนนี้จังหวัดสุรินทร์ถือว่า มาถูกทางไหมส่วนใหญ่จะเป็นชาโลเล่แล้ว
มาถูกทางครับเพราะว่าซาโลเล่จะเป็นแหล่งกำเนิดของสุรินทร์เป็นแหล่งกำเนิดของวัวซาโลเล่ครับ
ใช่ครับ
ก่อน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 จังหวัดอื่นๆนะครับก่อนก่อนศรีสะเกษก่อนอุบลก่อนยโส
ครับผม อืม
เพราะวัวซาโลเล่ที่นี่จะอ้วนเร็ว
ครับ
แล้วก็เลือดดีน้ำหนักดีครับใช่ถ้าเป็นทางศรีสะเกษทางอุบลหรือว่าทางร้อยเอ็ดมันจะเป็นผสมแบบบราห์มันครับเล่สมบราห์มันมันดูใหญ่อ้วนช้า
เลือดดี ครับผม ครับ อ่า ครับผม
ครับ กินเยอะ
ครับ
แต่ถ้าที่นี่มันจะเป็นวัวไทยพื้นบ้านเราครับเห็นไหมวัวไทยพื้นบ้านเราจะเยอะครับ
ขอถามอีกคำถามหนึ่งครับว่าการที่อยากจะพัฒนาวัวควรพัฒนาให้กระดูกใหญ่หรือว่าควรพัฒนาให้เนื้อเยอะ
แล้วก็ วัวถ้าถ้าพัฒนาต้องพัฒนาเนื้อเยอะครับถ้า
ครับผม
ถ้าวัวดูใหญ่เขาไม่ชอบครับเล่เล่ติดบราห์มันเยอะเขาไม่ชอบ
นี่
เพราะว่ามันดูใหญ่ชำแหละออกมาแล้วเนื้อได้น้อยดูเยอะ
ครับผม
ครับมันเป็นแบบนั้นเขาจะชอบ
แล้วยังกำแพงแสนอ่ะได้ไหม
กำแพงแสนแต่ตามที่เห็นเขาไม่ค่อยนิยมกันนะครับกำแพงแสนอย่าง
อ๋อ
อย่างพวกขุนเป็นพวกเนื้อพรีเมียมนี่เขาก็ไม่ชอบ
ครับผม
ครับอย่างบริษัทใหญ่ๆทางทางบุรีรัมย์ทางสุรินทร์เรานี่เขาก็เป็นพวกวัวกำแพงแสนส่งให้เขาหรือว่าเป็นพวกบีดบัตเตอร์นี่เขาจะไม่ค่อยชอบนะ
อ๋อครับ
เขาจะเอาเป็นซาโลเล่อย่างเดียว
โอ้ความรู้แน่นมากขอบคุณเสถียรฟาร์มมากครับผมมาทุกครั้ง
ครับ ครับขอบคุณครับผม
แน่นทุกครั้งเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเสถียรฟาร์มด้วยนะครับผมนี่ อ่า ก็ตามที่แกแจ้งเลยครับผมอ่าชาโลเล่นะครับ ตลาดมันกว้างมากครับผมอ่า ผมเคยพูดไปหลายคลิปแล้วว่าชาโลเล่นี่ตลาดเขากว้างกว่าบาร์มันนะครับแต่ว่ายังมีบางท่านนะครับผมออกมาเถียงผมว่าไม่ใช่นะครับ อ่าวันนี้ก็ยืนยันจากมืออาชีพอีกท่านหนึ่งคนขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผม
มาดูฝั่งนี้หน่อย โอ้ดู วาย แซด เลย
นั่นแหละ
อือ
เราซื้อมาแสนกว่านะแต่ก่อนเนี่ย
เดี๋ยวคุยกับเสียโบเอาผมก็ตกใจวัวตรงนั้นแล้วทีนี้โอเคสวัสดีครับเสียโบครับ
สวัสดีครับผม
นี่เสียโบคนเดิมคนเก่า
เดิมครับอำเภอสังขะ
นี่ไปได้นะครับผมตลาดนัดสังขะเปิดทุกวันพฤหัสนะครับ
ครับผม
แหม เข้าได้ตั้งแต่กี่โมงครับเสียโบ
เข้าเข้าได้ตั้งแต่วัย เย็นวันพุธครับผมเข้าได้ใครมาไกลๆก็มาเผื่อเวลาไว้ด้วยครับ
ถามตรงๆเลยวันนี้หมานไหม
ก็พอได้บ้างครับแต่ได้ไม่เยอะหรอกครับก็พอได้เล็มบ้างครับตัวละอันนี้ก็พอได้ใช้อยู่แต่พอมา
ก็พอได้บ้าง ครับ มาตั้งแต่กี่โมง
มาผมมามาถึงนี่ประมาณสี่ทุ่มครับ
โอ้โห
สี่ทุ่มขึ้นวัวก็ประมาณ สามทุ่มนี่เลยครับก็มา
นอนอยู่นี่
มานอนอยู่นี่
แฟนมาด้วยไหม
ไม่ไม่ได้มาครับ
โอ้ไม่คิดถึงบ่
มา มาไม่คิดถึงไม่เป็นไรครับ
<laughs> นี่
ทำมาหากินนะช่วงนี้ต้องสู้ๆกันไป
มาหากินข้างนอก
นะครับผม
นี่
ไม่มามา
<laughs> โอเค ตามนั้น
ในแล้วก็ผมได้มาเท่าไหร่สิบสองสิบสามตัวผมขายเกือบหมดแล้วครับ
สิบสองสิบสามตัวเหลือตัวไหนบ้าง
เหลือตัวนี้ครับตัวนี้เออตัวขาวกับตัวไม่แยกลูกมา
แจ้งราคาให้ทราบหน่อย
หมื่นร้องหมื่นสามพันห้าครับ
เขาให้เท่าไหร่
เขาว่าให้หมื่น
ช่องอะไรพี่
F F T N Farm ปิดไปเท่าไหร่ครับ
ขาย ได้บ้างเลยครับหมื่นกว่าครับขายไปหมื่นกว่า
อู้ตัวใหญ่นะนี่
เข้าให้ผมหน่อย
หมื่นกว่านะนี่
ที่ช่องอะไรช่อง YouTube
นี่ครับผม เอฟ ซี อยากเห็น
เอฟ ซี อยู่นะ
พิมพ์เลยครับผมใช่ เอฟ ที เอ็น Farm ครับนั่นแหละครับผม
หมื่น
ช่องของคนรักวัวครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
หมื่นสองห้าร้อย
นี่นี่นี่ครับผมมาตามเสียโบ้ครับเสียโบ้
นี่นี่นี่วัวราคาแสนครับ
อันนี้มัน อุ้ย
ราคาแสนนี่โอเค
อุ้ยนี่มันพ่อพันธุ์เลยนะนี่
ครับพ่อพันธุ์ หมดประจำการ
ปลดประจำการ
ครับผม
เดี๋ยวผมให้ดูแบรนด์นะครับผม นี่ เป็นแบรนด์ของ วาย แซด เลยนะ
<laughs>
โอ้โห อันนี้เขาเอามาเปิดในตลาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เขาเขาขายแล้วครับขายแสนกว่าหน่อยๆครับ
ขายในตลาดแสนกว่าหน่อยๆอ๋อคู่หนึ่ง
ครับคู่หนึ่งคู่หนึ่ง เออสองตัวนะหนูตัวน้นตัวหนึ่งกับตัวนี้
โอ้โหแปลว่าห้าหมื่นกว่าบาทเอง
แสน ครับ
อ๋อ โอ้โหปลดประจำการ
แต่ก่อนวัวนี้ก็ซื้อมาจากโคราชนะนี่
ครับผม
มาจากฟาร์มใหญ่เลยนะนี่
อันนี้เจ้าของเขาอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เจ้าของนี่นี่ครับเจ้าของเขานี่ เจ้าของคนซื้อมา
อ๋อนี่คือเจ้าของเลย
เออเจ้า
ครับครับ
เออคนซื้อมาอยู่สังขะ
โอ้โห โอ้โห วัวนี่มาจากสังขาวปะป๋าโอ้โหนี่ครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ
ของดีสังขะก็มีของดีเนาะ
สังขะก็มีของดีครับ
ของดีเมืองสังขะ
อันนี้เป็นวัวมาจาก วาย แซด เลยนะครับ เนี่ยสองตัวนะครับผม ปิดไปแสนกว่านะครับในตลาดครับ อ่า แสนเท่าไหร่นะป๋า
แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน
แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน
วัวที่เคยซื้อมาแสนสามเฉพาะตัวเดียว
อ่า วัวนี้ซื้อมาแสนสาม
ครับ
ครับผม
นี่ตั้งแต่ตัวเล็ก
ตั้งแต่ตัวเล็กๆด้วย
ๆซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆแต่ตอนนี้มาขายคู่
ครับผม อืม
ยังไม่ได้เท่ากับตอนซื้อมาเลยครับ
ครับ
วัวตัวเอฟเลยนี่
โอ้โห สมกับเป็นพ่อพันธุ์แต่สวยมาก
พ่อพันธุ์เลยแหละตัวนี้ซื้อพ่อพันธุ์เอามาทำพ่อพันธุ์วัวตัวนี้สี่ปีห้าเข้าห้าปีแล้วครับ
อ่า ครับผม ครับ
ครับผม
เป็นวัวปลดประจำการนะครับตัวนี้อ่า
ซื้อมามีเบอร์มีอะไรหมดเรียบร้อยนี่
ประมาณกี่ร้อยโลแล้ว
ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณน่าจะ น่าจะเจ็ดร้อยกว่า
ประมาณเจ็ดร้อยโลเนาะ
เจ็ดร้อยกว่าได้อยู่
น้ำหนักพอๆกัน
น้ำหนักรุ่นเดียวกันเลย
ครับผม
ครับ
อ่านี่ครับผม ขอบคุณป๋ามากเลยครับ
ครับผม
โอ้โหปิดไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน
ครับ
นี่
สองตัว
ตัวละห้าหมื่นกว่าบาทเอง
ครับผม
อ่า แปลว่าตกตัวละห้าหมื่นกว่าบาทเองนะครับโอ้โห นี่ครับผมครับในห้างมาจากไหนครับในห้าง
วัวแพงจังวันนี้
<laughs> พวกแพงจังคนนี้
วัวขี้เหร่ก็ขายแพงวัวผู้ใหญ่ดิ
นี่ นี่ ในห้างนะครับผมในห้างมาจากไหนครับ
จากอุบลครับ
อยู่บนนี่
นี่แหละเพชรอุบลตัวจริง
นี่ตัวจริงเลย
เออไม่ใช่ตัวปลอมวันนี้ตัวจริงมาเลย
อ๋อนี่เพชรอุบล
เพชรอุบลตัวจริงมาเลย
โอ้โห ครับผม
วันนี้แพงจังจะกลับแล้วไม่ได้สักตัวเลย
<laughs> ยังไม่ได้สักตัวเลยโอ้โหเพชรอุบลนะครับอ่าวันนี้ต้องการกี่ตัว
ต้องการเยอะแต่ซื้อไม่ได้
ต้องการเยอะ อ่าแต่ยังซื้อไม่ได้เนาะ
ครับผม
ขอบคุณเพชรอุบลครับ
ครับผม
เอ ในห้างจากเพชรอุบล เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นหน่อยครับ ไปดูฝั่งเพชรบุรีหน่อย อ่าคลองนี้น่าจะไปประจวบครับคลองนี้ เดี๋ยวดูฝั่งนี้หน่อย ป่าแหลมเพชรบุรี พามาดูรอยวัวครับผม ป่าแหลมเพชรบุรีนะครับ อ่าป่าแหลมยาววัวตัวผู้นะครับ ไซส์ประมาณสัก สองร้อยโลได้ครับเนี่ยสองร้อยโลบวกนี่ครับ ตัวไม่ใหญ่มาก มาแล้ว ปิดตัวเท่าไหร่ครับป๋า
สามพัน
หมื่นสาม
นั่นแหละขาย ถูก
ขายถูกๆ
ขายแป้งก็ไม่ได้
โอ้เป้เพชรบุรี เป็นรุ่นน้อยๆเลยนะครับเป้เพชรบุรี วัวตัวผู้เหมือนกัน ยังได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ฝั่งนี้เป็นป่าเบิ้มนะครับผม ป่าเบิ้มเพชรบุรี เออแกเก็บแต่วัวตัวน้อยๆนะครับผม อ่า ดูครับ รุ่นน้อยๆเก็บหมดเลย ร้อยกว่าโลเท่านั้นแหละครับนี่ เต็มที่ก็สองร้อยโลครับนี่ ไซส์ไม่ใหญ่ ป่าเบิ้มเพชรบุรี เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ เออครับผม วันนี้แปลกครับผมเก็บแต่วัวน้อยๆนะครับวันนี้ อ่า ยุคเพชรบุรีนะครับดูครับ ฝั่งนี้ก็หลักร้อยกว่าโลนะครับผมเต็มที่ก็สองร้อยโล นี่ครับ ตัวผู้เช่นกัน ไปดูฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนี้คอกว่างครับผม <laughs> มีไม่กี่ตัว
ฝนตกฝนตกคอกว่าง
คอกว่างฝนตกนะป๋าเนาะ
ครับครับผม
อันนี้ป๋ามาส่งวัวหรือว่าเป็นเจ้าของคอก
มาส่งวัวครับ
มาส่งวัว
ครับผม
ส่งให้คอกไหนครับ
นะ ส่งในรถของโคราชครับ
ครับผม
ครับ
มาไหมวันนี้
ไม่หมานพอได้
พอได้เล่ม
พอได้เล่มร้อยสองร้อย
<laughs> ขอบคุณครับ
ค่าน้ำมันกลับคืน
ครับผม ป๋ามาจากไหนครับนี่
<laughs> ฮะ
มาจากไหนครับ
จากกับกับเชิงกับเชิง
อ๋ออยู่กาบเชิงอ๋อคนสุรินทร์ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย โอ้ถ้าไม่มีป้ายก็ต้องขออภัย มาดูฝั่งนี้ครับ พวกศรีสะเกษ พวกศรีสะเกษ ดูฝั่งนี้ครับ โอ้ฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นชาโรเล่นะครับ ฝั่งนี้ก็ไปศรีสะเกษเหมือนกัน ฝั่งนี้ตัวเมียนะครับผม อ่า ตัวเมียล้วนๆเลย โอเคครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณมากครับ